สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาชวนทำขนมปังใบเตยมะพร้าวอ่อน นวดด้วยมือ 15 นาทีได้ขนมปังที่นุ่ม หอมกลิ่นมะพร้าว อัดแน่นด้วยไส้มะพร้าวเต็มๆค่ะ สูตรนี้มดแนะนำให้ทานตอนเย็นๆนะคะ จะหวานกลมกล่อมหอมชื่นใจค่ะ ก่อนเริ่มลงมือทำมดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ปังอวบเคล็ดลับการทำขนมปังเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ แป้งบัวแดง 50 กรัม ตามด้วยแป้งขนมปังตราห่าน 250 กรัม ไม่ต้องร่อนนะคะ ใส่เข้าไปได้เลย เสร็จแล้วแบ่งหลุมเป็น2หลุมนะคะ ทั้งสองข้าง เพื่อไม่ให้ยีสต์กับเกลือสัมผัสกันโดยตรงนะคะ ไม่เช่นนั้นประสิทธิภาพของยีสต์จะทำงานลดลง หรือว่าขนมปังของเราจะไม่ฟูค่ะ เกลือ 4 กรัม ตามด้วยน้ำตาลทราย 45 กรัม น้ำตาลทรายจะใส่ช่องเดียวกับเกลือนะคะ ตามด้วยยีสต์แห้ง 4 กรัม เสร็จแล้วมดจะใช้แป้งกบหลุมทั้ง2หลุมนะคะ ให้สนิทเลย นมผงฮอกไกโด 20 กรัม ตามด้วยน้ำใบเตยปั่น 85 กรัม ถ้าบ้านไหนไม่มีใบเตยสดนะคะ สามารถใช้กลิ่นใบเตยกะทิแทนได้นะคะ ยี่ห้อวินเนอร์ค่ะ แล้วก็ใช้สีเขียวแก่นะคะ เข้าไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ได้เป็นน้ำใบเตยค่ะ ตามด้วยนมคาร์เนชั่น 90 กรัม เอานมคาร์เนชั่นกับน้ำใบเตยนะคะ นำมาผสมกัน แล้วทำหลุมเล็กๆนะคะ อยู่ตรงกลาง ก่อนเทของเหลวใส่เข้าไปค่ะ ค่อยๆเทของเหลวใส่เข้าไปทีละน้อยนะคะ มดจะใช้ที่ตัดขนมปังแบบพลาสติกนะคะ ผสมแป้งให้เข้ากัน ถ้าเราใช้มือค่ะ แป้งจะติดมือนะคะ แนะนำให้ใช้ไม้พายหรือว่าที่ตัดแป้งขนมปังเป็นแบบพลาสติกค่ะ ค่อยๆเทของเหลวลงไปทีละน้อยนะคะ แล้วกวนให้เข้ากันค่ะ พอแป้งเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ จะตามด้วยไข่ไก่ค่ะ เบอร์2 1 ฟอง แล้วคนให้เข้ากันค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ มดจะใช้มือนวดนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันได้ไวขึ้นค่ะ ขนมปังนะคะ เริ่มจะหนืดๆ เริ่มจะติดมือเยอะขึ้นนะคะ มดจะเปลี่ยนที่นวดนะคะ ลงโต๊ะค่ะ มดเอาแป้งลงโต๊ะนะคะ แล้วนวดด้วยมือ สังเกต แป้งจะติดมือเรานะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ให้นวดต่อ พอไข่ไก่ผสมกับแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตามด้วยเนยสดนะคะ 25 กรัม มดใช้เนยสดเย็นนะคะ จะช่วยทำให้ตัวแป้งอะค่ะ ไม่ติดมือเรา นวดต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนเนยสดละลาย ถ้าแป้งติดโต๊ะเยอะเกินไป มดจะใช้มีดตัดขนมปังค่ะ ขูดแป้งเข้ามาเพื่อไม่ให้แป้งขนมปังเลอะนะคะ พอเนยละลายแล้ว มดจะจับแป้งฟาดลงบนโต๊ะนะคะ เพื่อให้แป้งผสมกันไวขึ้นค่ะ ฟาดลงบนโต๊ะอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วแป้งก็จะเริ่มหนืดก็จะเหนียวขึ้น ถ้าแป้งหนืดเหนียวขึ้นติดมือ ให้ใช้ที่ตัดขนมปังขูดแป้งเข้ามานะคะ ช่วยให้เราจับขนมปังได้ทั้งหมดเลย สูตรนี้จะติดมือนิดนึงนะคะ เวลานวดก็จะยากนิดนึง เพราะว่าของเหลวมีมาก เพราะว่าจะช่วยทำให้ตัวได้ตัวแป้งขนมปังที่นุ่มค่ะ มดจะใช้ที่ตัดขนมปังช่วยนะคะ ดึงแป้งเข้ามาทั้งหมดเลย สังเกตดูนะคะ ถ้าแป้งเริ่มเนียนไม่เกาะกันเป็นก้อนนะคะ แป้งเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วคลึงออกมาเริ่มเป็นฟิล์มไม่ขาดนะคะ ก็คือว่าได้ที่แล้ว เดี๋ยวมดจะลองคลึงให้ดูนะคะ ถ้าเราคลึงแป้งออกมาแล้วแป้งเป็นฟิล์มแบบนี้นะคะ คือแป้งได้ที่แล้วสามารถหยุดตีได้เลยค่ะ ถ้ารู้สึกว่าแป้งติดมือเราเยอะเกินไปนะคะ แนะนำใช้แป้งบัวแดงทาลงบนมือเล็กน้อยนะคะ ห้ามเยอะเกินไปนะคะ เล็กน้อยพอค่ะ แค่ไม่ให้แป้งติดมือค่ะ ถ้าแป้งติดโต๊ะก็ใช้แป้งบัวแดงโรยบนโต๊ะเล็กน้อยเหมือนกันนะคะ แล้วทำการคลึงค่ะ คลึงให้หน้าเนียนนะคะ เพื่อเราจะนำไปพักแป้ง ค่อยๆคลึงนะคะ วิธีการคลึง ดึงแป้งนะคะ เข้าด้านหลัง หรือว่าจะม้วนแป้งก็ได้นะคะ ดึงแป้งเข้าด้านหลังค่อยๆดึงค่ะ ถ้ารู้สึกว่าด้านหน้าเนียนแล้วให้หยุดคลึงนะคะ นำแป้งไปพักได้เลย วิธีการพักแป้ง มดจะใช้แป้งโดยในโถเล็กน้อยนะคะ เล็กน้อยพอนะคะ ห้ามเยอะเกินไป เสร็จแล้วนำแป้งวางไว้ในโถ ปิดด้วยฟิล์มถนอมอาหารให้สนิทเลย ห้ามให้อากาศเข้านะคะ มดจะพักแป้ง 10 นาทีค่ะ พักแป้งรอบแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มดก็จะนำแป้งออกมาจากโถ มดจะใช้นิ้วมือจิ้มลงไปก่อนนะคะ ให้สังเกตดูว่าอากาศเข้าแป้งเยอะไหม ถ้าอากาศวันไหนร้อนนะคะ แป้งก็จะฟูขึ้นไว แต่ถ้าช่วงไหนฝนตกหรือว่าอากาศชื้น แป้งก็จะฟูช้านะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ พอนำออกจากโถเสร็จเรียบร้อยแล้ว มดก็จะนำมาคลึงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อไล่อากาศออกให้หมด พอคลึงไล่อากาศออกหมดแล้วนะคะ มดก็จะนำมาตัด แป้ง1สูตรนะคะ จะได้แป้งทั้งหมดอยู่ที่ 564 กรัมนะคะ อาจจะลดหลั่นลงไปนิดนึงนะคะ มดจะนำมาตัด อยู่ที่ 110 กรัมนะคะ เสร็จเรียบร้อยพอตัดแล้วมดก็จะนำมาคลึง โดยใช้ทำมือเป็นตัว C นะคะ แล้วคลึงให้เป็นทรงกลม ถ้ามือใครเล็กแป้งใหญ่เกินไปสามารถใช้ อุ้งมือค่ะ ดึงแป้งเข้าไปข้างหลังนะคะ ให้หน้าเนียนๆนะคะ แบบนี้เลย ถ้าหน้าเนียนแล้วก็ให้หยุดคลึงค่ะ พอทำครบทุกลูกแล้วนะคะ มดก็จะนำไปพักแป้งนะคะ 5 นาทีค่ะ เพื่อให้แป้งขยายตัวขึ้น พอครบ 5 นาทีเสร็จแล้วนะคะ มดก็จะนำมา ขึ้นรูปค่ะ การขึ้นรูปนะคะ จะมี 2 วิธี 1 ก็คือการคลี่แป้งนะคะ ใช้ฝ่ามือนะคะ ใช้อุ้งมือนะคะ คลี่แป้งนะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ วันนี้มดจะทำใส่แบบ 2 แบบนะคะ แบบแพ็กเกจเล็กกับแพ็กเกจใหญ่นะคะ พอทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ความบางไม่หนาเกินไป ไม่บางเกินไปนะคะ พยายามอย่าให้บางเกินไปนะคะ ถ้าเราใส่ไส้อะค่ะ ไส้อาจจะทะลุได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วมดก็จะนำมะพร้าวอ่อนนะคะ แนะนำให้ซับน้ำให้หยัดน้ำให้แห้งนะคะ เรียกว่าอย่าให้แฉะนะคะ เพราะว่าถ้าแฉะแล้วมาโดนแป้ง ขนมปังจะเก็บได้ไม่นานนะคะ แล้วขึ้นรูปยากค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอนำมะพร้าวใส่ในแป้ง มดก็จะพับแป้งลงมานะคะ แล้วเย็บแป้งให้สนิทค่ะ พอเย็บแป้งให้สนิทแล้วนะคะ เอาด้านที่มีเย็บอะค่ะลงด้านล่างนะคะ แล้วตัดค่ะ ใช้กรรไกรตัดเป็น3ชิ้นนะคะ แล้วมาวางในพิมพ์ค่ะ
พิมพ์ที่มดใช้วันนี้นะคะ สามารถเข้าอบเตาอบได้เลย รหัส 4005 ค่ะ แบบมีฝาปิดให้
ขึ้นรูปอีกอย่างหนึ่งมดจะใช้วิธีการรีดแป้งนะคะ ถ้าใครมีที่รีดสามารถนำตัวรีดมารีดแป้งได้เลย เหมือนเดิมค่ะ อย่าให้บางเกินไปนะคะ ความบางความหนาประมาณนี้นะคะ ไม่บางเกินไปไม่หนาเกินไป พอรีดได้ที่แล้วนะคะ มดก็จะกลับด้านค่ะ เอาด้านล่างขึ้นด้านบน สามารถทำได้2วิธีนะคะ ถ้าใครไม่มีที่รีดแป้งอะค่ะ สามารถใช้ฝ่ามือได้นะคะ อุ้งมือนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มดก็จะคลี่แป้งดึงแป้งค่ะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบยาวนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ 19-20 เซนนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ 13 เซนนะคะ
แล้วก็จะใส่มะพร้าวอ่อนเข้าไป
ตามความชอบได้เลยนะคะ ปริมาณของตัวมะพร้าวอ่อนนะคะ พอใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วมดก็จะพับแป้งนะคะ พับแป้งลงมาค่อยๆพับลงมาค่ะ พับลงมา3ทบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วมดก็จะเย็บแป้งให้สนิทเลย ถ้าเราเย็บไม่สนิทอะค่ะ แป้งก็จะคลายออกมาได้นะคะ แนะนำเย็บให้สนิทแล้วเอาด้านเย็บอะค่ะ ลงไว้ด้านล่าง แล้วปิดตรงมุมทั้ง2มุม เสร็จแล้วมดก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดเป็น6ชิ้นค่ะ พอตัดเป็น6ชิ้นนะคะ มดก็จะใส่ลงในพิมพ์ แนะนำตัดแป้งให้ขาดเลยนะคะ จะได้ง่ายต่อการหยิบใส่พิมพ์ค่ะ มดจะใส่ข้างละ3ชิ้นนะคะ ใส่ห่างกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทิ้งแป้งให้ฟูค่ะ แล้วตัวแป้งก็จะขยายขึ้น พอขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มดก็จะนำตัวแป้งอะค่ะทิ้งไว้1ชั่วโมงนะคะ หรือว่าสังเกตดูถ้าแป้งฟูเป็น2เท่าค่ะ ของมดจะใช้ระยะเวลาอบอยู่ที่ 12 นาทีนะคะ ไฟล่างไฟบน พอครบ 12 นาที หรือว่าสังเกตดู ถ้าหน้าขนมปังเริ่มเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆได้แล้วนะคะ มดจะปรับเป็นไฟล่างอย่างเดียวนะคะ
อบเพิ่มอีก 4 นาทีค่ะ เพื่อให้ด้านล่างอะค่ะ ที่อยู่ในพิมพ์อะค่ะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ระหว่างขนมปังรออบนะคะ เราจะมาทำซอสมะพร้าวก่อนนะคะ ซอสมะพร้าวกะทิอร่อยดี 125 กรัม น้ำมะพร้าวนะคะ 60 กรัม ตามด้วยเกลือค่ะ เศษ1/4 ช้อนชานะคะ น้ำตาลทราย 25 กรัม แป้งกวนไส้ 17 กรัม ถ้าไม่มีแป้งกวนไส้สามารถใช้แป้งข้าวโพดแทนได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคนให้เข้ากันค่ะ คนให้แป้งกวนไส้ละลายนะคะ เป็นเนื้อเดียวกัน พอคนเสร็จเรียบร้อยแล้ว มดก็จะนำไปตั้งไฟนะคะ นำน้ำตั้งไฟพอเดือดเล็กน้อยแล้ว มดก็จะนำซอสมะพร้าววางบนน้ำนะคะ แล้วกวนให้เข้ากันนะคะ ให้ข้นๆนิดนึงนะคะ สังเกตดูถ้าเป็นตะกร้อแปลว่าน้ำมะพร้าวสุกแล้วค่ะ พอกวนไส้เสร็จแล้วนะคะ มดจะนำไส้วางบนในน้ำเย็นนะคะ เพื่อให้ตัวซอสเก็บได้นานขึ้นค่ะ แล้วหายร้อนได้ไวขึ้น พอขนมปังออกจากเตาอบแล้วนะคะ มดก็จะนำมาทาเนยสดทันทีค่ะ เพื่อให้ตัวขนมปังเงางามค่ะ ทิ้งขนมปังไว้ให้เย็นสนิทเลยนะคะ แล้วนำซอสที่เรากวนไว้ราดด้านหน้านะคะ มากน้อยแล้วแต่ความชอบได้เลยนะคะ น้ำซอสตัวนี้จะมีความหอมของตัวมะพร้าว แนะนำให้ใช้มะพร้าวน้ำหอมนะคะ จะมีความเข้มข้น สูตรนี้นะคะ ให้แช่ในตู้เย็นกินตอนเย็นๆนะคะ ขนมปังยังจะมีความนุ่ม แล้วก็ตัวซอสขนมปังอะค่ะ จะเย็นกินแล้วจะทำให้เราสดชื่นขึ้นนะคะ วันนี้มดจะเลือกใส่แพ็กเกจ2แบบนะคะ ถ้าเราใส่ขนมปังเยอะเกินไปนะคะ เวลาเราราดซอสอะค่ะ ใส่แพ็กเกจมาจะดูไม่สวยงามนะคะ เหมือนของมดอันชิ้นเล็กตัวนี้ค่ะ พอมดราดซอสแล้ว แล้วก็ตัวพิมพ์อะค่ะ ด้านบนไปทับกับตัวซอส มันจะออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้มดจะตัดแป้ง 80 กรัม แนะนำถ้าทำให้ลดแป้งลงนะคะ ประมาณ 60 กรัมพอนะคะ ราดซอสจะได้เห็นค่ะลายสวยงามแบบนี้นะคะ วิธีเก็บรักษานะคะ ถ้าทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขนมปังหายร้อนให้เก็บไว้ในตู้เย็นทันทีนะคะ เพราะว่าตัวมะพร้าวกับกะทิอะค่ะ อาจจะเสียได้ง่าย เวลาจะนำมาทาน สามารถนำมาทานได้เลยนะคะ มดแนะนำเก็บไว้ในตู้เย็นประมาณ 1-2 วันพอนะคะ
ขนมปัง 1 สูตรต้นทุนจะอยู่ที่ 30 บาทนะคะ ส่วนซอสมะพร้าวจะอยู่ที่ 29 บาท ทั้งนี้อยู่ที่ราคาน้ำมะพร้าวด้วยนะคะ ว่าเราซื้อต้นทุนกี่บาทของมดจะซื้อลูกหนึ่งมา 45 บาทค่ะ ทุน 1 สูตรนะคะ ตกอยู่ที่ 59 บาท 1 สูตรจะได้แป้งทั้งหมดอยู่ที่
64 กรัม มดทำเป็นกล่องใหญ่นะคะ 1 กล่อง จะได้แป้ง 110 กรัม จะได้อยู่ 5 กล่องนะคะ ตกกล่องละ 11.8 บาท ต้นทุนนี้ยังไม่รวมค่ากล่อง ยังไม่รวมค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแรง และ ค่าจิปาถะอื่นๆ ค่าแพ็กเกจยังไม่รวมนะคะ จะเฉพาะต้นทุนขนมปังกับซอสราดมะพร้าวเท่านั้นนะคะ สำหรับมดนะคะ มดจะขายกล่องละ 50 บาทนะคะ เพราะว่ามะพร้าวมดใช้อย่างดีเลย เป็นมะพร้าวน้ำหอม แล้วตัวขนมปังมดก็ใช้เนยอย่างดีเลยค่ะ ราคาขายทั้งนี้ขึ้นอยู่กับกลุ่มเป้าหมายของเราด้วยนะคะ แต่ละท่านอาจขายราคาไม่เท่ากันค่ะ